อ่า สำหรับในวันนี้นะครับ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของผม ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่ร่วมเข้ามาอวยพรกันทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ทั้งพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ไม่ลืมกันแค่ ทักทายกันเล็กๆน้อยๆเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่า เอ่อเรายังอยู่ใกล้กันตลอดเวลาถึงแม้เราจะห่างกันอยู่คนละจังหวัด อยู่คนละพื้นที่แต่เราก็ยังคิดถึงกันเสมอนะครับ ก็ มันทำให้มีความรู้สึกแบบอิ่มเอมใจนะครับ ขอบคุณสิ่งเล็กๆ แต่มันมีค่าทางจิตใจมากนะครับ ขอบคุณที่สุดนะครับ และขอพร จากบุญที่ได้สั่งสมมานะครับ อวยพรทุกๆคนรับแต่สิ่งดีๆ ให้ตอบแทนเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากครับ